สอนให้เราเป็นคนรอบคอบ นี่แหละแม่หน่อยก็เลยบอกว่า ทุกอย่างที่เราได้รับรู้ข้อมูลมา เราต้องมาคิดวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง นะคิดวิเคราะห์เป็นเลเวล1 2 3 4ว่าข้อมูลในนี้มันจริงไหมแล้วเราค่อยไปสอดส่องดูแลสอดส่องเข้าห้องใหญ่ๆไปฟังที่เขาพูด ไปฟังที่เขาคอมเมนต์มาไปฟัง creator รุ่นใหญ่ๆไปฟังเข้ามาปุ๊บฟังเสร็จปุ๊บเราก็เอามา คิดเป็นกระบวนการคิด เรารับรู้มาแหละข้อมูลเราก็มาคิดเราลองทำอย่างนี้มันจะได้ไหมเราลองซิลองซิอะไรก็สู้ทดลองไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเรื่องจริง ทุกอย่างที่แม่หน่อยทำมาแม่หน่อยทดลองหมดแล้วและแม่หน่อยก็รู้ว่าอันนี้เราทำตรงนี้ มันได้คะแนนน้อยนะ เราไปทำอย่างนี้มันได้คะแนนเยอะ คือเราจะรู้ที่ตัวเราแต่ยายหน่อยไม่สามารถไปบอกคนอื่นได้เพราะว่าบริบทคนไม่เหมือนกันทุกคนเชื่อไหมว่าบริบทของคนมันแตกต่างกันด้วยบุคลิกด้วยลักษณะท่าทางของเรา คำว่าบริบทขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับบุคลิกขึ้นอยู่กับทุกอย่างสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอันนี้เขาว่าบริบทคนไม่เหมือนกันบางครั้งสภาพแวดล้อมของเพื่อนก็อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติอันนั้นก็จะทำคลิปง่ายๆทำคลิปแบบธรรมชาติ บริบทอย่างยายหน่อยเนี่ยทำงานอยู่บนห้องสมุดเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดบริบทของแม่หน่อยก็อยู่กับหนังสือถามว่าการทำคลิปยากไหมยากบางครั้งเราทำซ้ำๆบ่อยๆเพื่อนๆก็ไม่ชอบอุ้ย ยายคนนี้ทำไมคลิปทำแต่คลิปเดิมๆทำแต่คลิปหนังสือเดิมๆประมาณนี้เพื่อนๆมันก็จะประมาณนี้แล้วมันก็เกิดการซ้ำๆซากๆคนก็เกิดการเบื่อหน่ายประมาณนี้ เราก็จะรู้กับตัวเราเองว่าเราทำอย่างนี้นะเราทำอย่างนี้นะเราก็ไปดูว่ายอดวิวของเราแต่ละยอดมันเป็นยังไง ถ้ายอดวิวตรงนี้ของเราปัง เราน่าจะทำอย่างนี้นะ ทุกคนเชื่อไหมว่าแม่หน่อยจะมีหน้างานตลอด <laughs> ในการทำคลิปของแม่หน่อยแม่หน่อยจะทำหน้างานตลอดสมมติว่าแม่หน่อยสะสมมาหลายๆปุ๊บ คลิปนี้ลงไปตุ้มลงไปปุ๊บ มันไม่ปังยอดวิวไม่วิ่ง แล้วก็มาคิดวิเคราะห์แก้สถานการณ์ข้างหน้าเราลองทำแบบนี้ลองทำแบบนี้นี่แหละเวลาทำคลิปแม่หน่อยก็จะเป็นหน้างานขนาดกระบวนการแม่หน่อยคิดมาแล้วนะขนาดแม่หน่อยคิดมาแล้วว่าคลิปแม่หน่อยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บพอทำออกไปคือสิ่งที่เราชอบไงอุ้ยเราชอบคลิปนี้เราทำออกไป มันน่าจะแต่มันไม่โดนใจท่านผู้ชม <laughs> เราชอบแต่ไม่โดนใจท่านผู้ชมคืออ่านใจยากไงคะเพื่อนๆมันก็เลยอ่านใจยากก็เลยว่าคลิปแต่ละคลิปอยู่มันจะยอดวิวไม่เหมือนกัน แต่ก็สรุปแล้วคือทำให้สนุกและจะมีความสุขในการทำคลิปนี้เราไม่วิ่งเราก็ทำคลิปใหม่คลิปนี้ยอดวิวนี้เราไม่มีเราก็ทำคลิปใหม่ประมาณนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพูดไปพูดมาก็มาพูดระหว่างการทำคลิป <laughs> ทำไมถึงขึ้นมาไลฟ์สดบางคนมาถามเนาะ เมื่อวานนี้มีคนมาถามยายหน่อยอ้าวยายหน่อยขอถามหน่อยว่าเราผ่านแล้วทำไมต้องมาไลฟ์สด บางคนก็บอกว่าไลฟ์ได้ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่บริบทของคนนะคะเพื่อนๆแล้วแต่เรา วันนี้อยากไลฟ์ก็ไลฟ์ พรุ่งนี้ไม่อยากไลฟ์ก็ไลฟ์ก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆการไลฟ์สดไม่ได้ห้ามกันสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนอาจจะว่าบางคนไลฟ์เช้ากลางวันเย็นก็แล้วแต่ แล้วแต่มุมมองของใครมันคืออย่างยายหน่อยอย่างเงี้ย3 วันแล้วไม่ได้ไลฟ์ก็เลยขึ้นมาไลฟ์ทำไมถึงบอกทำอย่างกรณีแม่หน่อยทำไมถึงมาไลฟ์สดคิดฮอดหมู่ <laughs> อยากมีหมู่ปากหมู่เว้าเอาอีหลีเด้เพื่อนๆคิดถึงเพื่อนอยากมีเพื่อนคุยด้วยในการไลฟ์สด มันดีอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆการไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น เราได้ยืนยันตัวตนกับ AI ก็บอกว่านี่นะหน้ายายหน่อยนะ AI นี่นะยายหน่อยไลฟ์สดแล้วนะยายหน่อยเปิดค่าการมองเห็นแล้วนะ นานๆก็มาไลฟ์ครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อจะได้เปิดค่าการมองเห็น จะได้ยืนยันตัวตนว่าเรามีตัวตนจริงไหม <laughs> ทุกคนเชื่อไหมว่าใบหน้าคนจะไม่เหมือนกันทั่วโลกทั่วประเทศจะมีใบหน้าใบหน้าเดียวAI จะจับใบหน้าเราแต่ AI จับเสียงเราไม่ได้เพราะว่าเสียง มันคล้ายๆกันทั่วประเทศทั่วโลก เราจะเลียนเสียงแบบใครก็ได้เพื่อนๆ AI จับเสียงไม่ได้ แต่จำใบหน้าเราได้นี่แหละก็เลยต้องมาไลฟ์สดเพื่อยืนยันตัวตนกับ AI ว่านี่ยายหน่อยมีตัวตนนะยายหน่อยมีตัวตนจริงๆนะประมาณนี้ แล้วก็คือการไลฟ์สดก็คือการยืนยันตัวตน